เปิดภาพล่าสุดมอเตอร์เวย์บางใหญ่กาญจนบุรีเหลือการก่อสร้างไม่มากใกล้แล้วเสร็จครบตลอดสายค่ะ
กนิกา My Way Thailand ค่ะ วันนี้มาพร้อมข่าวดีนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้คุณผู้ชมถามกันเข้ามาเยอะมากๆว่ามอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรี คืบหน้าไปถึงไหนเมื่อไหร่เราจะได้ใช้สักที วันนี้มาพร้อมๆกับข่าวดีค่ะ
ก่อนจะไปชมคลิปฝากถึงคุณผู้ชมที่เป็นโรคกระเพาะหรือกรดไหลย้อนกับสมุนไพรไทยออร์แกนิก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาติค่ะ ปลอดภัยมีอย.และได้รับรองมาตรฐานต่างๆหลายอย่างเลยนะคะ ดิฉันเองก็เคยทรมานจากการเป็นโรคกระเพาะมาหลายปีค่ะ ก็ได้ผงกล้วยน้ำว้าดิบออร์แกนิกกรรณชาตินี่แหละเป็นตัวช่วย ชงดื่มจนอาการดีขึ้น ตอนนี้สุขภาพดีมากเลยค่ะ เดินทางไปไหนก็สบายใจ ไม่ต้องกังวลเรื่องอาการปวดท้องเหมือนเมื่อก่อนแล้ว คุณผู้ชมท่านใดสนใจก็สั่งได้ทางไลน์เลยนะคะ โดยเพิ่มเพื่อนแล้วพิมพ์ แอท กรรณชาติ เค เอ เอ็น เอ็น เอ ซี เอช เอ อาร์ ที ค่ะ สำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีมีระยะทางรวม เก้าสิบหก กิโลเมตรค่ะ แต่ถ้าคุณผู้ชมชมคลิปช่อง My Way Thailand เป็นประจำจะทราบว่าแนวเส้นทางนอกจากเส้นทางสายหลักจากอำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีถึงจังหวัดกาญจนบุรีแล้ว ช่วงอำเภอนครชัยศรีจังหวัดนครปฐมจะมีทางแยกออกไปเพื่อข้ามถนนเพชรเกษมเตรียมไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ในอนาคตนั่นคือมอเตอร์เวย์สายนครปฐมชะอำค่ะ สำหรับการเดินทางบนมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีระยะทาง เก้าสิบหก กิโลเมตร เก้าสิบหก กิโลเมตรที่ว่านี่คือนับจากด่านบางใหญ่ถึงด่านกาญจนบุรีนะคะ เราไม่ได้นับเส้นทางแยกที่จะออกไปเชื่อมต่อกับมอเตอร์เวย์ในอนาคตสายนครปฐมชะอำค่ะ เพราะฉะนั้นถ้ามีการเปิดให้บริการเต็มรูปแบบ มีการเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง เราจะใช้เวลาในการเดินทางประมาณ ห้าสิบ นาทีเท่านั้นค่ะแต่ถ้ามีการเปิดใช้ชั่วคราวก็ต้องย้ำว่าเรายังไม่สามารถใช้ความเร็วได้ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะคะ ซึ่งปกติช่วงของการเปิดใช้ชั่วคราวก็จะอนุญาตให้ใช้ความเร็วได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คุณผู้ชมก็มักจะถามว่าทำไมให้ใช้ความเร็วได้แค่ แปดสิบ ในเมื่อเป็นมอเตอร์เวย์ ดิฉันก็จะย้ำเสมอว่าการเปิดใช้ชั่วคราวหมายถึงระบบต่างๆบนมอเตอร์เวย์ยังไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ยังไม่มีหน่วยกู้ภัย ยังไม่มีกล้องวงจรปิด ยังไม่มีระบบโทรศัพท์ฉุกเฉินต่างๆ เพราะฉะนั้นกรมทางหลวงเวลาเขาเปิดใช้ชั่วคราวถึงให้ใช้ความเร็วได้ แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงก่อน รอให้เปิดให้บริการเต็มรูปแบบพร้อมเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางเมื่อไหร่นั่นแหละค่ะ หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงได้สบายๆสำหรับรถยนต์สี่ล้อเลยค่ะ คุณผู้ชมหลายท่านบอกว่าอยากจะใช้เร็วๆ อดใจรอนะคะ อีกไม่กี่เดือนน่าจะมีข่าวดีแล้วค่ะ เอาเป็นว่าวันนี้จะพาคุณผู้ชมไปชมความคืบหน้าล่าสุด ณ เดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งปัจจุบันการก่อสร้างงานโยธาหมายถึงงานถนนและงานสะพาน รวมถึงการก่อสร้างทางแยกต่างระดับเข้าออกด่านต่างๆ แล้วเสร็จเกือบครบทุกสัญญาแล้วค่ะจากทั้งหมด ยี่สิบห้า สัญญา ตอนนี้แล้วเสร็จ ยี่สิบสอง สัญญา มี สาม สัญญาอยู่ระหว่างการก่อสร้าง เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปดูกันนะคะว่าแต่ละสัญญาที่กำลังก่อสร้างตอนนี้ไปถึงไหนกันแล้วค่ะ เริ่มจากสัญญาที่หนึ่งพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรี ตรงนี้เลยนะคะ เป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับ สี่ สะพาน เพื่อรองรับการจราจรจากถนนกาญจนาภิเษก ทิศทางจากอำเภอบางบัวทองจังหวัดนนทบุรี และจังหวัดสุพรรณบุรี อีกหนึ่งทิศทางคือจากบางแคกรุงเทพ จะรับรถจากถนนกาญจนาภิเษกตรงนี้ล่ะค่ะ เข้าสู่ด่านบางใหญ่ รวมถึงรองรับการจราจรที่ออกจากด่านบางใหญ่สู่ถนนกาญจนาภิเษกด้วย ถ้าคุณผู้ชมดูภาพหน้างานตอนนี้จะเห็นว่าการก่อสร้างมอเตอร์เวย์ในส่วนของสัญญานี้คือเสร็จหมดแล้วนะคะ นั่นคือสะพานทั้งสี่สะพานที่ดิฉันบอกคุณผู้ชมไปเมื่อสักครู่ว่ารับรถจากถนนกาญจนาภิเษกเข้าด่านบางใหญ่ ตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้วนะคะ รวมถึงสะพานที่รับรถจากด่านบางใหญ่ออกสู่ถนนกาญจนาภิเษกตรงนี้ก็เสร็จหมดแล้วเช่นกันค่ะ ส่วนงานที่เหลือตอนนี้ของสัญญาที่หนึ่งจะเป็นงานด้านล่างแล้วนะคะ จะเป็นงานซ่อมแซมผิวคอนกรีตทางหลักของทางหลวงหมายเลขเก้า นั่นคือถนนกาญจนาภิเษกค่ะ ก็จะเป็นงานถนนด้านล่าง รวมถึงจะเหลืองานตีเส้นจราจร เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าภาพรวมทั้งหมดของสัญญาที่หนึ่งตอนนี้ งานมอเตอร์เวย์แล้วเสร็จทั้งหมด ก็จะเหลืองานซ่อมแซมผิวจราจรของถนนกาญจนาภิเษก สัญญานี้เดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเสร็จครบค่ะ ไปต่อสัญญาที่สองติดกันเลยนะคะ อยู่ในพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีเหมือนกันค่ะ พื้นที่ใกล้เคียงกับสัญญาที่หนึ่ง ของสัญญาที่สองจะเป็นการก่อสร้างสะพานยกระดับ เพื่อรองรับการจราจรจากถนนรัตนาธิเบศร์ตรงนี้เลยนะคะ มุ่งหน้าเข้าสู่ด่านบางใหญ่ค่ะ และจะสร้างสะพานรับรถที่ออกจากด่านบางใหญ่สู่ถนนรัตนาธิเบศร์ค่ะเช่นกันนะคะ คุณผู้ชมดูภาพหน้างานตอนนี้ งานของสัญญาที่สองตอนนี้ก็แล้วเสร็จเกือบทั้งหมดแล้วค่ะ ส่วนงานที่เหลือคุณผู้ชมดูด้านนี้เลยนะคะ จะเป็นสะพานที่ทางมุ่งหน้าถนนรัตนาธิเบศร์ก็คือสะพานตรงนี้รับรถที่ออกมาจากด่านบางใหญ่นั่นแหละค่ะ ดูจากหน้างานจะเห็นว่าก็จะเหลือแค่งานตีเส้นจราจร และงานเก็บรายละเอียดเล็กน้อยเท่านั้นค่ะสัญญาที่สองก็เหมือนสัญญาที่หนึ่งนะคะ เดือนตุลาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ก็จะเสร็จครบแล้วค่ะ ไปต่อสัญญาสุดท้ายที่อยู่ระหว่างการก่อสร้างนั่นคือสัญญาที่ สิบสอง ค่ะ สัญญานี้อยู่ในพื้นที่อำเภอเมืองนครปฐมจังหวัดนครปฐม ระยะทางของสัญญานี้ ห้า กิโลเมตรกว่าๆค่ะ ก็จะเป็นการสร้างถนนมอเตอร์เวย์ขนาด หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจร เหมือนกับงานตั้งแต่สัญญาที่หนึ่งไล่มาเลยนะคะ งานที่เหลือตอนนี้มีอะไรบ้างไปดูกันเลยนะคะสัญญานี้จะต้องก่อสร้างสะพานทั้งหมด ห้า แห่งค่ะ งานที่เหลือตอนนี้งานแรกก็จะเป็นงานปรับความสูงช่องลอด บริเวณกิโลเมตรที่ สี่สิบเอ็ด ตรงนี้เลยนะคะ คือตอนแรกความสูงอาจจะต่ำไปนิดนึงก็เลยมีการปรับแบบเพิ่มความสูงตรงนี้ขึ้นมาค่ะ ถัดมางานที่เหลือก็จะเป็นงานก่อสร้างสะพานบริเวณกิโลเมตร สี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม ฝั่งซ้ายทางตรงนี้เลยนะคะ แล้วก็จะมีงานก่อสร้างสะพานบริเวณกิโลเมตร สี่สิบเอ็ด บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ ฝั่งขวาทางก็คืออยู่เยื้องๆกับสะพานฝั่งซ้ายทางเมื่อสักครู่นี่แหละค่ะ งานที่เหลือต่อไปก็จะเป็นการก่อสร้างสะพานบริเวณกิโลเมตร สี่สิบสอง บวก หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ทั้งฝั่งซ้ายทางและฝั่งขวาทางเลยนะคะ นี่ก็เป็นภาพบรรยากาศล่าสุดค่ะ นอกนั้นก็จะเหลืองานก่อสร้างรั้วและงานเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆค่ะภาพรวมทั้งหมดของสัญญานี้จะแล้วเสร็จเดือนธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ
นี่คือภาพบรรยากาศทั้งหมดที่นำมาฝากนะคะ ก็สบายใจได้ค่ะว่าเดือนหน้าเสร็จอีกสองสัญญา ส่วนเดือนธันวาคมเสร็จอีกหนึ่งสัญญา นั่นหมายความว่าภายในปีนี้เสร็จครบตลอดสาย อันนี้หมายถึงงานโยธานะคะ งานโยธาก็คือการก่อสร้างถนน ก่อสร้างสะพาน ก่อสร้างทางแยกต่างระดับค่ะ ขณะเดียวกันระหว่างนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างด่านทั้งแปดด่านอยู่ด้วย อันนั้นเป็นส่วนของงานระบบนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปสำรวจเส้นทางกันอีกรอบ แต่วันนี้พิเศษหน่อยนะคะนอกจากสำรวจแนวเส้นทางต่างๆแล้ว ถ้าผ่านจุดที่มีการก่อสร้างด่าน ก็จะพาคุณผู้ชมแวะชมความคืบหน้ากันด้วยค่ะ
เรามาเริ่มกันที่ต้นทางเลยนะคะ อย่างที่บอกคุณผู้ชมไปว่าต้นทางสามารถมาจากทิศทางถนนรัตนาธิเบศร์แบบนี้ก็ได้ค่ะ หรือจะมาจากถนนกาญจนาภิเษกทั้งจากฝั่งบางแค หรือฝั่งบางบัวทองนนทบุรีแบบนี้ก็ได้ค่ะ ไม่ว่าจะมาจากถนนรัตนาธิเบศร์หรือมาจากถนนกาญจนาภิเษกขับมาประมาณ สอง กิโลเมตร ก็จะถึงด่านแรกนั่นคือด่านบางใหญ่ค่ะ เพราะฉะนั้นเราแวะดูการก่อสร้างบริเวณด่านบางใหญ่กันหน่อย คุณผู้ชมจะเห็นว่าตอนนี้มีอาคารหลากหลายขึ้นมาเยอะมากเลยนะคะ ตอนนี้สรุปภาพรวมก็คือกำลังมีการก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารศูนย์ควบคุมกลางก็คืออาคาร ซี ซี บี เลยนะคะ ศูนย์ควบคุมกลางของมอเตอร์เวย์สายนี้จะอยู่ตรงนี้เลยค่ะ นอกนั้นก็จะมีการก่อสร้างอาคารสถานีตำรวจทางหลวง อาคารศูนย์ดำเนินงานและบำรุงรักษารวมถึงอาคารอื่นๆและงานระบบส่วนต่างๆเพราะฉะนั้นดูจากภาพตอนนี้ด่านบางใหญ่ก็คืบหน้าไปเยอะเลยค่ะ ออกจากด่านบางใหญ่เราก็เดินหน้ากันต่อเลยนะคะ แต่ต้องขอย้ำอีกรอบว่ามอเตอร์เวย์สายนี้จากบางใหญ่ถึงนครปฐมจะมี หก ช่องจราจร ทิศทางละ สาม ช่องจราจรค่ะ ส่วนจากนครปฐมถึงกาญจนบุรี ช่องจราจรก็จะลดลงเหลือ สี่ ช่องจราจร ทิศทางละ สอง ช่องจราจรค่ะ เพราะฉะนั้นออกจากด่านบางใหญ่เราขับต่อไปอีกประมาณ ยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ให้คุณผู้ชมเห็นภาพบรรยากาศเลยนะคะว่าออกจากด่านบางใหญ่มาตอนนี้แนวเส้นทางก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดแล้วค่ะ จากนั้นเราก็เดินทางมาถึงด่านที่สองค่ะ บริเวณนี้ก็คือด่านนครชัยศรี เช่นกันนะคะ แวะไปดูกันหน่อยว่าตอนนี้ที่ด่านนครชัยศรีเขาก่อสร้างอะไรกันบ้าง นี่คือภาพล่าสุดนะคะ ตอนนี้ก็กำลังมีการก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารปฏิบัติการซ่อมบำรุง รวมถึงอาคารต่างๆอีกหลายอาคารเลยนะคะ และสำคัญที่สุดก็จะเป็นเรื่องของงานระบบนี่แหละเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็คือภาพล่าสุดการก่อสร้างของด่านนครชัยศรีค่ะ จากด่านนครชัยศรีขับต่อประมาณ สี่ กิโลเมตรกว่าๆค่ะ คุณผู้ชมสังเกตตรงนี้นะคะ จะมีทางแยกออกจากแนวเส้นทางสายหลักค่ะ เราขับมาประมาณ สี่ กิโลเมตรเศษๆ มอเตอร์เวย์ก็จะยกข้ามทางหลวงหมายเลข สี่ ถนนเพชรเกษมค่ะจากนั้นขับไปประมาณ เก้าร้อย เมตร ก็จะถึงด่านศรีสะทอง ซึ่งผู้ใช้ทางสามารถออกจากด่านนี้เพื่อเชื่อมต่อกับทางหลวงหมายเลข สี่ ถนนเพชรเกษมได้ค่ะ แวะไปดูกันหน่อยด่านศรีสะทองตอนนี้สร้างไปถึงไหนกันแล้ว นี่คือภาพล่าสุดค่ะ ตอนนี้ก็จะเหมือนกับสองด่านที่ผ่านมานะคะ คืออยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม และอาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารด่านชั่งน้ำหนัก รวมถึงงานระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ เมื่อสักครู่ถ้าเราไม่แยกซ้ายออกไปที่ด่านศีรษะทองนะคะ ถ้าเราใช้เส้นทางสายหลักมุ่งหน้าต่อ ขับต่อประมาณ สิบสาม กิโลเมตร ก็จะถึงด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณผู้ชมดูแนวเส้นทางก่อนถึงด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกก่อนนะคะ และนี่ก็คือภาพบรรยากาศแนวเส้นทางที่ก่อสร้างแล้วเสร็จก่อนถึงด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกค่ะ มาถึงด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกดูการก่อสร้างกันหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็กำลังก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง รวมถึงอาคารต่างๆ และก็การก่อสร้างงานระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันออกเราขับต่อประมาณ แปด กิโลเมตรค่ะ ก็จะถึงด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกนะคะ พูดถึงบริเวณด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกตรงนี้คุณผู้ชมหลายท่านคงจะคุ้นเคยกันดีนะคะ เพราะว่าปัจจุบันทุกวันศุกร์เสาร์อาทิตย์ มอเตอร์เวย์สายนี้ได้เปิดใช้ชั่วคราว จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตก ถึงด่านกาญจนบุรีระยะทาง ห้าสิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ซึ่งบริเวณต้นทางตรงนี้ล่ะค่ะเราจะเห็นกำลังมีการก่อสร้างด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกอยู่ การก่อสร้างตอนนี้ก็จะคล้ายๆกับทุกด่านที่ผ่านมาเลยนะคะ อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารอื่นๆและงานระบบที่เกี่ยวข้องค่ะ จากด่านนครปฐมฝั่งตะวันตกเราเดินหน้าต่อนะคะ ไปอีกไม่ไกลช่องจราจรก็จะเริ่มลดจาก หก ช่องเหลือ สี่ ช่องแล้วค่ะ เราขับต่ออีก สิบเก้า กิโลเมตรนะคะ นี่คือสภาพบรรยากาศสองข้างทางที่บรรยากาศดีมากๆ ช่วงนี้ถนนก็ก่อสร้างแล้วเสร็จทั้งหมดเช่นกันค่ะ ขับมา สิบเก้า กิโลเมตร ก็จะถึงด่านท่ามะกาแล้วค่ะด่านท่ามะกาตรงนี้ก็อยู่ระหว่างการก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารต่างๆภายในด่าน และงานระบบอื่นๆ ก็คือบรรยากาศหน้างานกำลังก่อสร้างเหมือนทุกด่านที่เราผ่านมาเลยค่ะ จากด่านท่ามะกาพาคุณผู้ชมชมวิวบรรยากาศสองข้างทางสวยๆกันต่อนะคะ เราเดินทางต่ออีกประมาณ สิบสาม กิโลเมตรค่ะ จากนั้นเราก็จะถึงด่านท่าม่วงค่ะ ที่ด่านท่าม่วงตรงนี้มีการก่อสร้างอาคารหลายอาคารเลยนะคะ นอกจากอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางแล้ว บริเวณนี้มีการก่อสร้างสถานีตำรวจทางหลวงย่อยด้วยนะคะ และมีการก่อสร้างอาคารปฏิบัติการซ่อมบำรุง อาคารหน่วยตรวจการและกู้ภัย รวมถึงกำลังก่อสร้างและติดตั้งงานระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ จากด่านท่าม่วงเดินทางต่ออีก สิบแปด กิโลเมตรนะคะ เช่นเคยค่ะ ให้ชมบรรยากาศถนนสวยๆที่ตอนนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จแล้วนะคะ สิบแปด กิโลเมตร เราก็จะมาถึงด่านกาญจนบุรีค่ะ นี่เป็นด่านสุดท้ายแล้วนะคะ ตอนนี้อยู่ระหว่างก่อสร้างอาคารควบคุม อาคารด่านเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทาง อาคารด่านชั่งน้ำหนัก และงานระบบต่างๆที่เกี่ยวข้องค่ะ
พาชมกันตลอดสายทางแล้วนะคะ ส่วนคำถามสำคัญที่คุณผู้ชมถามกันมาเยอะก็คือ ปีใหม่นี้เราจะได้ใช้ตลอดสายหรือเปล่าสำหรับมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรี เอาเป็นว่าตรงนี้เราต้องรอฟังประกาศจากกรมทางหลวงนะคะว่าจะเปิดใช้ชั่วคราวตลอดสายหรือเปล่าสำคัญที่สุดคือจะเข้าออกได้ทุกด่านหรือเปล่าตรงนี้คุณผู้ชมก็ถามมากันเยอะนะคะ ส่วนที่บอกว่าใช้คำว่าเปิดใช้ชั่วคราวเพราะอะไรเพราะด่านต่างๆยังก่อสร้างไม่แล้วเสร็จเพราะฉะนั้นถ้ามีการเปิดใช้ชั่วคราวก็จะเหมือนมอเตอร์เวย์สายหกช่วงปากช่องนครราชสีมานั่นแหละนะคะคือยังเปิดใช้ชั่วคราวเพราะว่าด่านต่างๆยังก่อสร้างไม่เสร็จเพราะฉะนั้นก็ยังวิ่งฟรีกันอยู่นะคะเอาเป็นว่าวันนี้พามาชมความคืบหน้าการก่อสร้างมอเตอร์เวย์หมายเลขแปดหนึ่งสายบางใหญ่กาญจนบุรีนะคะก่อนหน้านั้นดิฉันก็เคยพูดคำว่าอีกไม่นานไปเมืองกาญได้ทุกวันคุณผู้ชมก็บอกเห็นด้วยกับคำพูดนี้เลยดิฉันเองส่วนตัวก็ชอบจังหวัดกาญจนบุรีมากเพราะฉะนั้นถ้ามอเตอร์เวย์สายนี้ก่อสร้างแล้วเสร็จจะไปเที่ยวบ่อยๆเลยนะคะส่วนมอเตอร์เวย์สายหกบางปะอินนครราชสีมาช่วงนี้ช่อง My Way Thailand ของเราขอยังไม่นำเสนอนะคะรอเอาไว้ช่วงปลายปลายปีก่อนค่ะเราขอรอดูก่อนว่าการก่อสร้างจะคืบหน้าไปถึงไหนสำคัญที่สุดกรมทางหลวงจะเปิดใช้ชั่วคราวจากส่วนไหนถึงส่วนไหนตรงนี้เราต้องรอฟังประกาศที่ชัดเจนก่อนถ้ามีข้อมูล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อไหร่ช่องของเรานำเสนอแน่นอนนะคะกดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้ค่ะรับรองคุณผู้ชมไม่พลาดข่าวแน่นอนวันนี้ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าจะพาไปไหนกดติดตามช่อง My Way Thailand ไว้ค่ะ